สวัสดีค่ะ เราสั่ง gift set ใน TikTok ของพิมรี่พาย ขายมาดูซิว่า gift set นี้มีอะไร ราคา สองร้อยสิบห้า บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ นี้เราก็แกะแล้วนะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยว่ามันคืออะไร ราคา สองร้อยสิบห้า บาท โอ้ อัดเป็นซองฟองอย่างดีเลย อะไรเอ่ย ของสวยของงามของผู้หญิงทั้งหมดนี้ สองร้อยสิบห้า บาทนะคะ มีอะไรมั่งเอ่ย ตัวนี้เป็นฟองน้ำ ฟองน้ำสำหรับเวลาเราทา cushion เออ เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ พวก cushion รองพื้นครีมกันแดดอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็น cushion เนาะ ไม่เคยใช้เลยนะเนี่ย ถนัดใช้มือมากกว่า ชิ้นที่หนึ่ง อันนี้ชิ้นที่หนึ่งนะคะ เป็นฟองน้ำ ชิ้นที่สอง ตัวนี้น่าจะเป็นรองพื้น เบอร์ศูนย์สอง เป็นรองพื้น เซตนี้ สองร้อยสิบห้า บาท ก็ถือว่าคุ้มนะ สองร้อยสิบห้า ตัวนี้น่าจะเป็น เอ่อ อายไลเนอร์กีตา ตัวนี้ก็เป็นดินสอเขียนคิ้ว ชิ้นที่สี่แล้วนะคะ ชิ้นที่สี่ ชิ้นที่ห้าก็คือ เอ่อ มัสคาร่า ตัวนี้คืออะไรอ่ะ ตัวนี้เป็น อ๋อ ตัวนี้เป็นที่กรีดตา อายไลเนอร์ อันนี้มัสคาร่า หนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้น สี่ชิ้น ห้าชิ้น ห้าชิ้นแล้วนะคะ อันนี้มาในกล่องแพ็กเกจเลยนะคะ ห้าชิ้น นี่ก็เป็นลิปสติกนะคะ มีสามสี หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตัวนี้น่าจะเป็นอะไร ครีมกันแดดเหรอ ยี่สิบสี่ พี เด มันคืออะไรอ่ะ ฟูคอ คอลัม คอลเลอร์ อะไร แอคเน่ พิมเมอร์ พิม มันคืออะไรอ่ะ อันเนี้ย ต้องแกะดู นี่ของอะไรของเขาอ่ะ เป็นจุด เป็นจุด ลองแกะดูเนาะ คืออะไร เสียงอะไรดังติลิด อันนี้เป็นซองกระเป๋า น่ารักมากเลย ซองกระเป๋าสำหรับใส่ โอ้ นี่มีอีกชิ้นหนึ่ง ลิปสติก น่าจะเป็นแบบมัน ไหนดูซิมีอะไรมั่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ทั้งหมด สิบเอ็ด ชิ้น อ้าว มีนี่อีกอันหนึ่ง สิบสอง ทั้งหมด สิบสอง ชิ้นนะคะ สิบสาม รวมกับกระเป๋านะคะ น่ารักมากเลย อันนี้คืออะไรเอ่ย แกะดูสิ สั่งใน TikTok Shop ของพิมรี่พาย นี่คืออะไรอ่ะ ใครรู้มั่งอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ทำไมเราไม่รู้จัก เดี๋ยวค่อยอ่านในไอ้นี่เอาเป็นภาษาอังกฤษเนาะ แอคเน่พิม พิมพาย แพท สอง เอ็กซ์ รีแพด สิบสอง อ๋อ แต้มหัวสิวเหรอ เป็นสำหรับ อ๋อ แต้มหัวสิว หรือเปล่า น่าจะใช่นะ นี่ไง สำหรับแต้มหัวสิว คงจะใช่แหละ ยี่สิบสี่ พี เด ศูนย์จุดมิล แอคเน่ พิม พิมเพิล พิมเพิล <laughs> อ่านถูกว่าเนี่ย <laughs> โอ้ เดาเอา ทั้งหมด สิบสอง ชิ้นนะคะ เออ อันนี้ก็น่ารัก ตัวนี้ทาตาทาแก้มได้นะเนี่ย พอดีลิปสติกหมดแล้วด้วย ก็เออ ว่าจะสั่ง ส่วนมากถ้าดูมันก็มีแต่แพงๆเนาะ อันนี้ทาตาทาแก้มได้ ตัวนี้ก็เป็น อายไลเนอร์ อายไลเนอร์กีตา ส่วนมากเราจะไม่ค่อยซื้อของแพงหรอก เราก็พอเราใช้ประจำเราก็เน้นพอใช้ได้ ของแพงถ้าเราใช้ไม่ทันมันก็แห้งเสียของทิ้งเหมือนเดิม ส่วนมากเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ค่อยเปลืองหรอกตลับเดียวใช้เป็นปี โอ้ยลิปสติกสวยอย่างเลย เดี๋ยวต้องลองดูละ อย่างตัวเนี้ยเนี่ยใช้ไม่เป็นเนี่ย โหนุ่มมากเลย เห็นที่เขาเวลาเขาแต่งหน้ากันใช่ไหม เล็บทำไมดำ เวลาไอเนี่ยอะไรเขาเรียกอะไรเราไอ้นี่ผักไงทำให้เล็บเราดำ จิกผักอ๋อเมื่อเช้าไปไอ้นี่ต้นไม้ ใช้เล็บจิก ตัดต้นไม้มันก็เลยไอ้ไอ้นี่มันเลยเข้าเล็บมันเลยดำ เนี่ยเวลาเขาแต่งหน้าใช่ไหม เขาทารองพื้นเขาลงพื้นแล้วนี่ก็เปะเก๋ๆไม่เคยเกี่ยวเลยเนี่ยเดี๋ยวต้องลอง หัดทำ ส่วนมากจะถนัดมือมากกว่า ถนัดใช้มือ ถนัดใช้มือ อุ้ยร่วง ดูดิไอ้นี่เขาใส่ถุงซองมาดีดี แพ็ค อัดลมมาอย่างดีเลย นี่ก็เป็นมัสคาร่า สวย เรามีตังค์เราก็อยากใช้ของแพงอยู่อันนี้เราก็ใช้ได้ หน้าเรามันเป็นคนที่แพ้ยากใช้อะไรก็ได้หมด ไม่ค่อยแพ้ ยิ่งถ้าเป็นพวกตัวบำรุงเซรั่มเซรั่มอะไรนี้จะไม่ค่อยคือไม่ค่อยได้ใช้อ่ะเวลานอนอาบน้ำกลางคืนอาบน้ำล้างหน้าแล้วก็นอนเลยแต่ส่วนมากถ้าใช้ก็จะใช้เป็นเอ่อพวกอายไลเนอร์ที่บำรุงรอบดวงตา รอบดวงตาเรา ทารอบดวงตาแล้วก็มาทาหน้าเราด้วย <laughs> แต่ก็แบบบางทีเขาเรียกอะไรนึกได้ก็ทานึกส่วนมากก็จะชอบลืมทาก็อาบน้ำเสร็จก็นอนเลยอย่างเงี้ยไม่ค่อยทาครีม ไม่ค่อยทาครีมบำรุง เซรั่มเซรั่มเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ ส่วนมากจะเน้นเป็นเวลาแต่งหน้าก็ใช้ครีมกันแดดกับรองพื้นแค่นั้นแหละ สมัยนี้ครีมกันแดดกับรองพื้น มันจะมีตัวบำรุงแล้วก็เซรั่มในตัวเนาะสมัยเนี้ย เมื่อก่อนนี้ก็คือกันแดดคือกันแดดเลยแต่เดี๋ยวนี้กันแดดก็ รุ่นใหม่ๆที่ออกมาเขาก็จะมีพวก เอ่อบำรุงกันแดด ก็ใช้หลายยี่ห้อนะคือไม่ได้เน้นอันไหนถูกก็ใช้อันนั้นน่ะ แล้วก็ถ้าอันไหนแบบมันทาแล้วมันมันดีอ่ะบางทีก็มีเยอะนะแต่ก็มันก็มีบางตัวแต่ว่าเราราคามันก็ไม่ได้แพงไงราคามันก็อยู่ประมาณแบบที่เราใช้ได้ พอบางทีแบบพอเราใช้ อันไหนไม่ดีเราก็ไม่ใช้ต่อบางทีมันทาแล้วมันมันไม่เข้าหน้าอะไรเงี้ยบางตัวมันทาแล้วแบบพอเราทาแป้งแล้วมัน มันซับหน้าดีมันไม่มันมันไม่อะไรเงี้ยเราก็จะใช้ตัวนั้นแต่ส่วนมากเราก็เน้นที่ราคาแบบ เราซื้อได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าราคาสองร้อยขึ้นก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยแตะนะ ก็แตะอยู่ประมาณร้อยนิดๆอะไรเงี้ยเพราะ ตอนนี้เราไม่มีรายได้เราก็ใช้แบบประหยัดเอา คนรักสวยรักงามแต่ก็ไม่ได้เปลืองกับพวกเครื่องสำอางนะ มีอะไรก็ใช้ไปบางทีลิปสติกหลอดเดียวนี่ทาตาทาแก้มนะเมื่อก่อนสมัยก่อนหัดแต่งหน้าใหม่ๆลิปสติกหลอดเดียว ทาปากทาแก้มทาตา ปัดแก้มก็ยังจะไม่ค่อยเป็น กรีดตาก็ไม่เป็น ปัดมาสคาร่าก็ไม่เป็น มาหัดทำพอแบบทำงาน บางทีมีกินเลี้ยง งานบริษัทอย่างเงี้ย แล้วก็หัดแต่งหน้าเปิด YouTube เมื่อก่อนยังไม่รู้จักเลย ไอ้พวกรองพื้นนี่มันคืออะไร พวกเอ่อรองพื้น แล้วก็เขาเรียกอะไร คอนซีลเลอร์ อะไรเงี้ย มันคืออะไร ไม่คือไม่รู้จักอะ รู้จักอย่างเดียวคือครีมกันแดดทาหน้าอะไรเงี้ย ปัดแก้มบางทีมีอันนี้อันเดียวก็ทาได้ทั้งหน้าอย่างเงี้ย เมื่อก่อนก็คือชอบแต่งหน้าแต่แต่งไม่เป็น ก็คือได้ลิปดอทเดียวก็ทา เมื่อก่อนนี้ทาแป้งตลับยังทาไม่เป็นเลย เพราะว่า เป็นคนที่หน้ามันมาก ทาแป้งตลับยากมาก ต้องทาเอ่อแป้งฝุ่นก่อน แล้วค่อยมาทาพวกแป้ง ตลับ คืออยากทาแป้งตลับอะทาไม่ค่อยได้ เขาเรียกอะไร พอทาแล้วมันเกาะเป็นขี้ไคลอะไรอย่างเงี้ย แล้วเมื่อก่อน เมื่อก่อนเป็นฝ้านะ ฝ้าเยอะ คล้ายๆว่าเราแพ้ แพ้พวกน้ำยาเคมี เมื่อก่อนไปทำงาน แล้วทีนี้โดนน้ำยาเคมีหน้ามันก็เลยเป็นฝ้า ใช้ครีมอะไรก็ไม่หาย ทีนี้ก็เลยมา มันมีแค่แบบจางลงเบาลง แล้วพอขาดครีมมันก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ช่วงที่ว่าโควิดอะ ช่วงโควิดคือเราก็ไม่มีเงิน แล้วก็เกิด เอ่อ การ ช่วง เขาเรียกอะไร หาซื้อของลำบากอะ เราก็ไม่ได้ใช้ครีมบำรุงอะไรเลย เราก็เลยอยู่บ้านเฉยๆ เราก็เลยพอกหน้าด้วยไข่ขาว เพราะว่าเวลาทาเปลี่ยนครีมทีเนี่ยจะคันหน้าแบบคันเยอะ ก็เลยเน้นพอกไข่ขาวทุก บางทีแบบขยันก็ทุกวัน บางทีก็อาทิตย์หนึ่งสองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง แล้วอีกอย่างหนึ่งแบบชอบแกะหน้าแล้วเป็นแผลเงี้ย ก็เลยพอก พอพอกบ่อยๆเข้า ฝ้าที่มันมีอยู่ที่โหนกแก้มอ่ะ มันหลุดออกหมดเลย ทุกวันนี้คือแบบไม่มีฝ้าเลย คือหายสนิทเลย มีแค่รอยด่างดำที่เราแกะสิวอะ แต่สิวที่เราไม่ได้แกะอะไรก็คือตรงหน้าที่พวกแก้ม พวกหน้าผากที่เราไม่มีได้แกะ ไม่มีสิวเงี้ย เราก็จะ คือมันหายหมดเลยอะ รอยคล้ำรอยดำอะ เพราะเราพอกไข่ขาวประจำ ทีนี้พวกใต้คางเนี่ย มันก็จะมีพวกยังมีเหลือแบบ รอยสิวที่เราแบบแกะแล้วแกะอีก ไม่ได้แกะธรรมดานะ คือแกะแบบเป็นแผลแบบทั้งหน้าอะไรเงี้ย เป็นแผลใต้คางแบบ เป็นปืดเลย มันก็จะเป็นรอยดำ ทีนี้เราก็พอกเน้นพอกไข่ขาวเป็นประจำ มันก็ทำให้แบบหน้าดีขึ้น เวลาเราแต่งหน้าทาครีมเงี้ย มันก็จะดูดซึมซับเร็ว แต่งหน้าติดทน ทาแป้ง ทาครีมอะไรเงี้ย มันก็จะรับหมด มันรับแล้วมันก็ทำให้หน้าเราแบบนุ่ม ดีมากเลยทุกวันนี้ยอมรับว่าหน้าตัวเองนี่คือแบบ หน้าใสหน้าดีโดยที่แบบไม่ต้องไปใช้ครีม เมื่อก่อนนี้ใช้เวลาใช้ครีมทุกอย่างต้องแบบว่าเน้นรักษาฝ้ากันแดดทุกอย่างเลย คือใช้ครีมแบบอันไหนว่าดีก็สั่งมาใช้อะไรเงี้ยสุดท้ายก็ ใช้ไม่ถูกถ้าใช้ถูกมันก็จะเบาลงแต่ถ้าใช้ไม่ถูกฝ้าที่มันเป็นอยู่มันก็หนาขึ้นอย่างเงี้ย ช่วงภาวะโควิดเราก็เลยไม่ได้ใช้ครีมเราก็มาใช้พอกไข่ขาว ตอนนั้นคือแทบจะวันเว้นวันอะทำทุกวันทุกวันแล้วฝ้ามันหลุดมันหลุดจริงๆอะจนทุกวันนี้คือไม่มีฝ้าแม้แต่ เม็ดไม่แม้แต่จุดเดียวไม่มีเลย นอกจากรอยดำจากการที่เราแกะหน้าแกะสิวแต่ว่ามันก็เป็นรอยจางๆแต่เวลาเราแต่งหน้าทาครีมเงี้ยมันก็จะกลบหายหมดเวลาเรา ถ่ายรูปถ่ายคลิปอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยเห็นเพราะมันจะอยู่บริเวณใต้คางแล้วมันก็จะหลบ ก็พยายามไม่แกะนะถ้าไม่แกะนี้คือหน้าใสกิ๊กเลย พวกรอยย่นรอยเหี่ยวอะไรเงี้ยเราก็นี่แหละเราก็ได้ตรงไข่ขาวช่วยแล้วก็ครีมรอบดวงตาหลอดหนึ่งหลอดเล็กๆอย่างเงี้ยก็อู้ใช้นานกว่าจะหมดทามั่งไม่ทามั่ง เดี๋ยวก็ลืมเดี๋ยวก็ใช้เดี๋ยวก็ลืมบางทีก็แบบหลงหลงลืมลืมทุกวันนี้ทามั่งไม่ทามั่งวันเว้นวัน เมื่อก่อนนี่โอ้โหต้องนวดหน้าทาครีมต้องแบบนวดสปาหน้าโอ้โหทุกอย่างทุกวันนี้แบบตามมีตามเกิด เดี๋ยวพรร่าขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กด subscribe ให้พรร่าสวัสดีมีสุขชาแนลช่องหนึ่งช่องสองและช่องสามนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ